สวัสดีครับพบกับช่องลุงต้อม channel นะครับ ตามติดชีวิต ไอ้ดำ กับนางน้ำตาล อี พี สามครับ เฮ้ย เฮ้ย ไปไหน สวัสดีท่านผู้ชมดิ สวัสดีดิ พันเตี้ยครับ พันเตี้ย หมาพวกนี้เป็นพันเตี้ย หมาไทยพันเตี้ย กำลังซนครับ เฮ้ย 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 เขาจะกัดกันแล้วนะ เฮ้ย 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 หมาบ้านไหนนะ เขาจะกัดกันแล้วนะ ลบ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 เขาจะกัดกันแล้ว เฮ้ย กลัวไหม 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 เขาจะกัดกันแล้วเนาะ สวัสดีท่านผู้ชมดิ มันเปียกยังมานี่ อืม ไปไหนไอ้อ้วน ดูมันอ้วนขึ้นนะครับนี่ ดู กินเยอะ เอา เอา ขอถ่ายคลิปหน่อยแป๊บนึง ขอถ่ายคลิปหน่อยครับ แป๊บนึงครับ จะเดินไปไหนไอ้อ้วน ไอ้ดำมันเริ่มอ้วนแล้วครับ น้ำตาลก็เริ่มอ้วนแล้ว อันนี้ โอ้ เอา เอา กลับมากลับมา กลับมากลับมา เออ กลับมากลับมา เออ ฮะ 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 หนาววะนี่ เปียก ไปโดนอะไรมาเปียกน้ำนี่ ลูกพี่ ฮะ ลูกพี่ไปโดนอะไรมาเปียกน้ำนี่ เอ้ย ขอถ่ายคลิปหน่อยครับ มา มา อืม อีกสองนาทีลูกพี่ ขออีกสองนาทีเด้อ เดี๋ยวจะเอานมให้กินเยอะๆ เดี๋ยวจะเอานมให้กินเยอะๆ จะได้อ้วนๆ เดี๋ยวจะได้ไปอยู่บ้านใหม่ จะไปไหน จะไปไหน อยู่นี่ก่อน ฮะ ฮะ อืม โอ้ย จะไปไหน อย่าเข้าไปใน ใต้ท้องรถ เดี๋ยวเขาถอยรถออก มาอยู่นี่แหละนี่ นี่อยู่เฉยๆมากับไอ้น้ำตาลนี่ เอาสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยดิ เอาสวัสดีดิ เอาสวัสดีสวัสดี จะออกไปไหน จะไปไหน จะไปไหน ไปโดนใครกัดมานี่ ฮะ ทำไมพวกเองสองตัวนี้มันสนจังวะ ฮะ ฮะ เข้ามา เออ นั่งนี่แหละ ไม่ต้องไปไหน ปล่อยให้มันอยู่นั่นแหละไอ้ดำ อืม จะมุดเข้ามาทำไมนี่ฮะ จะมุดเข้ามาทำไม เฮ้ยกินยา อย่าไปกิน เดี๋ยวท้องอืด ไป ไปไปไปกลับไปกินนมไป ไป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 กินนมไป ไป ไปไปจะพากลับแล้วไปไปไปกลับบ้านกลับบ้าน โอ้ยขออีกนิดนึงบ่ได้เนาะขอสี่นาทีนี่ อืม สนกันจริงๆลูกพี่กู ไปกลับบ้านซะกินนม ไปถือยังมานี่ เปียกหมด ไปฝากกดติดตามช่องลุงต้อมด้วยนะครับ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพาสองตัวไปกินนมก่อน บ๊ายบายดิบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ไปแล้วครับพี่น้อง